ครับเธอคนสวยปีที่แล้ว ปีนี้ก็ยังสวยเหมือนเดิม <laughs> ไม่สัมภาษณ์ครับแต่ถามรางวัลอะไร
ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสาวทิตาพรกลางโหลน เป็นธิดาบั้งไฟโก้ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ
โอ้ครับหลังจากที่เราได้รับตำแหน่งแล้วเราได้ช่วยประชาสัมพันธ์ เทศบาลตำบลกุดชุมพัฒนาของเราอย่างไรในการจัดบุญบั้งไฟครับ
แน่นอนค่ะว่าแบมประชาสัมพันธ์ผ่านทางสื่อโซเชียลนะคะ ไม่ว่าจะไม่ว่าจะเป็น
ครับ
Facebook ไลน์ หรือแพลตฟอร์มต่างๆ ค่ะ
ครับผมโอ้สุดยอดมากครับขอเสียงตบมือให้เธอครับเธอบอกว่าไม่อยากจะให้สัมภาษณ์แต่ถ้าถามแล้วเธอเธอหยุดไม่ได้นะครับขอเสียงตบมือให้น้องแบนครับที่ลาบั้งไฟโก้ปีที่แล้วสวยปีนี้ก็ยังสวยเหมือนเดิม <laughs> ครับขอบคุณครับขอบคุณน้องแบมครับ มายืนและแนะนำตัวเองอีกครั้งหนึ่งนะครับแนะนำเสร็จก็เดินให้ท่านผู้ชมได้ชม
คณะกรรมการที่เคารพ และสวัสดีชาวพี่น้องอำเภอกุดชุมทุกท่าน ดิฉันนางสาวจรุภาสีมันตะ ชื่อเล่นชื่อว่าแตงไทย อายุ สิบเจ็ด ปี ตอนนี้กำลังศึกษาอยู่ที่โรงเรียนกุดชุมวิทยาคม ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก อำเภอกุดชุมจังหวัดยโสธรค่ะ โดยโรงเรียนกุดชุมวิทยาคมเป็นผู้ส่งเข้าประกวดค่ะ คติประจำใจนะคะ ชีวิตมีครั้งเดียว แต่ถ้าใช้ให้ถูกครั้งเดียวก็เพียงพอขอบคุณค่ะ
ขอเสียงปรบมือให้กับนะครับ หมายเลขหนึ่งด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะ เรียนท่านคณะกรรมการและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวกุดชุมทุกท่านค่ะ ดิฉัน นางสาว สุวิชาดากองเทียม ชื่อเล่นชื่อน้องแบม อายุ สิบหก ปี กำลังศึกษาอยู่ที่กุดชุมวิทยาคมค่ะ คติประจำใจ อย่าให้ผู้อย่าใช้คำว่า อย่าใช้คำว่าพรุ่งนี้มาทำให้ตัวเอง มีความหวัง จงทำวันนี้ให้ดีที่สุด ขอบคุณค่ะ
ครับโอ้สามได้แนะนำตัวเองพร้อมด้วยคติประจำใจนะครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวจีรพัฒน์ ปทุมวัน ชุมชนหมู่สี่ส่งเข้าประกวดค่ะ ชื่อเล่นชื่อน้องมิ้นนะคะ จบการศึกษาปวส ที่วิทยาลัยเทคโนโลยีศรีพิพัฒน์อินเตอร์ค่ะ คติประจำใจ ความสำเร็จอยู่ไม่ไกล ถ้าเราลงมือทำค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอ้โหสุดยอดครับนี่คือคำ
Good afternoon, ladies and gentlemen. Let me introduce myself. I'm Pachalida Sengsi, contestant number six. I'm studying at Rajamangala University, Phra Nakhon, and I'm studying in Faculty of Liberal Arts, English for International Communication Major. เรียนคณะกรรมการที่เคารพและสวัสดีท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน ดิฉัน ผู้เข้าประกวดหมายเลข หก นางสาวพัชริดาแสงสี อายุ ยี่สิบ ปี ชื่อเล่นน้องแบม กำลังศึกษาที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยี ราชมงคลพระนคร คณะศิลปศาสตร์ สาขาภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารสากล ชุมชนหมู่เก้าบ้านโคกสูงส่งเข้าประกวดค่ะ
ครับนี่คือคำขวัญของอันนี้คือการแนะนำตัวของน้องแบมครับ ปัจจรธิดาแสงสี วันนี้บนเวทีมีชื่อแบมกี่คนเนาะ <laughs> นะครับ เพื่อความสวยงามนะครับ ขอบคุณยูทูบเบอร์หลายช่องครับวันนี้ที่ร่วมถ่ายทอดสดนะครับ มี บ่าวคนโคกบ่เฮ้ยเลยคนหนองโคกหนองนาและอีกหลายคนครับขอบคุณนะครับขอให้ได้ เอฟ ซี เยอะๆนะครับ ขอเชิญครับผู้เข้าประกวดหมายเลขเจ็ดครับ
ค่ะ กราบเรียนท่านคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิทุกท่าน และท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนนะคะ ผู้เข้าประกวดหมายเลขเจ็ดนางสาวกนกเนตรดีภัย ชื่อเล่นน้องเนตร อายุ สิบเก้า ปี กำลังศึกษาต่อที่มหาวิทยาลัยอุบลราชธานี คณะนิติศาสตร์ สาขานิติศาสตร์ ชุมชนหมู่ แปด อำเภอกุดชุม ส่งเข้าประกวดค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับน้องเนทนะครับเอ่อ ขยับไปใกล้ๆกันอ่าครับอ่าครับผม เป็นยังไงครับอ่ากล้องบันทึกเลยท่านผู้ชมที่อยู่ด้านล่างนะครับ ขออนุญาตได้เรียนเชิญท่านนายกได้กล่าวพบปะกับพี่น้องชาวอำเภอกุดชุมนะครับก่อนที่จะประกาศนะครับเพราะว่าถ้าประกาศเสร็จเดี๋ยวก็แยกย้ายกันกลับนะครับก็อยากให้ท่านได้กล่าวก่อนนะครับขออนุญาตเรียนเชิญท่านได้กล่าวขอบคุณพี่น้องที่มาเที่ยวงานในวันนี้ครับ
เรียนท่าน ดุสิตสุทธิประภา ท่านปลัดอาวุโสอำเภอกุดชุมที่เคารพ ท่านรองนายกเทศมนตรีทั้งสองท่าน ท่านประธานสภาท่านคณะกรรมการผู้ทรงเกียรติ ท่านสมาชิกสภาเทศบาลตำบลกุดชุมพัฒนาทุกท่าน พี่น้องในพื้นที่อำเภอกุดชุมอันเป็นที่รักยิ่งครับไปแน่นอนนะครับ ก็ขอขอบคุณพี่น้องทุกภาคส่วนที่ให้ความร่วมมือขอบคุณคณะกรรมการ ทุกคณะกรรมการทุกประเภทที่เป็นคณะกรรมการนะครับซึ่งถือว่าท่านเป็นผู้ทรงคุณวุฒิที่เทศบาลเลือกสรรท่านมาตัดสินแล้วก็เชื่อว่าพี่น้องประชาชน คงให้ความเชื่อมั่นในการตัดสินและความยุติธรรมของคณะกรรมการผู้ทรงเกียรติทุก บทบาทหน้าที่ที่เราตั้งมาวันนี้ ท้ายที่สุดนี้ ผมขออ้างเอาคุณพระศรีรัตนตรัยตลอดจนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกโดยมีคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์โปรดจงดลบันดาลประทานพร โดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือองค์พระใหญ่คู่บ้านศาลเจ้าพ่อคู่เมืองที่อยู่ข้างเราซึ่งชาวอำเภอกุดชุมให้ความเคารพนับถือกราบไหว้โปรดจงดลประทานพรให้ท่านทั้งหลายที่เดินทางมาเที่ยวงานวันนี้ ได้พบแต่สิ่งดีๆในชีวิตคิดและหวังสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาขอให้ลูกๆสาวงามทุกคนคณะกรรมการทุกท่าน จงประสบผลสำเร็จ ในสิ่งที่ท่านคิดในสิ่งที่ท่านมีเมื่อเสร็จสิ้นภารกิจในค่ำในวันนี้แล้ว ก็ขอให้ทุกท่านได้เดินทางกลับสู่ภูมิลำเนาของทุกท่านด้วยความโชคดีและปลอดภัยครับขอบคุณมากครับพบกันในปีหน้าหกเจ็ดครับ
เชิญเลยครับเรียนเชิญครับ
ขอเชิญครับชุมชนหมู่สี่ท่านผู้ใหญ่ และท่านชุมชนหมู่สิบเจ็ดชุมชนหมู่ อ่าครับผมอ่าต่อด้วยท่านหมู่ห้าครับ ท่านผู้ใหญ่อัมพรมุลศิวะนะครับ ท่านกำนันอุดรวโรรสตัวแทนหมู่ห้า ท่านผู้ใหญ่บุญสารมาหรือยังครับหมู่สี่ขอตัวแทนหนึ่งท่านนะครับเป็นตัวแทน นางงาม <laughs> จนย่อย ท่านผู้ช่วยครับท่านผู้ช่วยหมู่ สิบสี่เดี๋ยวเอาท่านสทโก อ่า อ่าอุตตตตตต ขออภัยลูก ครับผม
นะครับท่านก็คงจะได้เห็นเป็นประจักษ์นะครับ ก็ผลการให้คะแนนของคณะกรรมการนะครับ ก็ขอประกาศ รองชนะเลิศอันดับสองก่อนนะครับ ได้แก่ชุมชนหมู่สิบเจ็ดครับ รองชนะเลิศอันดับสอง
จะได้รับเงินรางวัลนะคะ สี่พัน บาทค่ะ โอกาสนี้ขอเรียนเชิญค่ะ ท่านรองศรีรักษ์สมบัติล่านะคะ ให้เกียรติมอบรางวัลค่ะ ขอตัวแทนนะคะชุมชนหมู่สิบเจ็ดค่ะ ท่านสทรับมอบอีกนะคะ
ท่านสทยตรับมอบอีกครั้งหนึ่งครับ รองชนะเลิศอันดับสองนะครับ ชุมชนหมู่สิบเจ็ดรับเงินรางวัล สี่พัน บาทครับ มอบโดยท่านรองศรีรัตน์สมบัติล่าครับ รองชนะเลิศอันดับหนึ่งนะครับได้แก่ชุมชนหมู่สิบ สี่ครับ
หมู่สิบสี่ครับ
ชุมชนหมู่สิบสี่
ค่ะได้รับเงินรางวัลนะคะจำนวน ห้าพัน บาทค่ะขอเรียนเชิญท่านรองปริญญาปารวงศ์นะคะรองนายกเทศมนตรีให้เกียรติรับมอบรางวัลให้เกียรติมอบรางวัลนะคะขอเรียนเชิญ ตัวแทนชุมชนหมู่สิบสี่ค่ะ ท่านผู้ช่วยประคองนะคะ และรางวัลชนะเลิศนะคะการประกวดบั้งไฟเอสวยงามค่ะได้แก่ชุมชนหมู่ หมู่ หมู่แปดค่ะ ได้รับเงินรางวัล เจ็ดพัน บาทพร้อมถ้วยรางวัลนะคะขอเรียนเชิญค่ะคุณนายท่านนายกเทศมนตรีนะคะท่านวิวัฒน์ชื่นตาค่ะให้เกียรติมอบรางวัลค่ะ
ชุมชนหมู่แปดครับบั้งไฟเอ ได้ลำดับที่หนึ่งครับผม
ชุมชนที่ส่งเข้าประกวดบั้งไฟเอ รับรางวัลชมเชยอีก
เออค่ะ
สนับสนุนท่านนายกสนับสนุนอีกชุมชนละสองพันบาทครับ
รับรับรางวัลพิเศษจากท่านนายกอีกครับอ่ารางวัล อ่า
ค่ะก็จะเป็นนะคะรางวัลชนะเลิศนะคะได้รวมทั้งหมด เก้าพัน บาทนะคะพร้อมถ้วยรางวัลค่ะรองชนะเลิศอันดับหนึ่งนะคะรวมแล้วได้เงินรางวัลนะคะ เจ็ดพัน บาทนะคะที่ท่านนายกสนับสนุนเพิ่มเติมนะคะและรองชนะเลิศอันดับสองหมู่สิบเจ็ดนะคะก็ได้เงินรางวัล หกพัน บาทค่ะ
ประกวด ขบวนเซิงสวยงามนะครับ ซึ่ง เมื่อผมประกาศคณะไหนขอให้ท่านได้ส่งตัวแทนขึ้นมารับทันทีเลยนะครับ รางวัลชมเชยนะครับขอประกาศรางวัลชมเชยก่อนนะครับ ได้แก่ชุมชนหมู่ห้าเหล่าใหญ่ครับขอเชิญตัวแทนหนึ่งท่านมารับรางวัลนะครับ สามพัน บาทนะครับ
ใช่ครับรางวัลชมเชย
ผู้รับมอบจาก ครับ
ครับขอประกาศต่อเลยนะครับต่อด้วยชุมชน
อ่าขบวนเซิงครับ หมู่ห้า
หมู่ห้าสองคอนครับ
ครับหมู่ห้าสองคอนนะครับขอเชิญมารับนะครับขอเชิญท่านสทวัฒน์
เรียนเชิญ
สามพันบาทครับ
ใช่ครับ อ่าชมเชยครับ
ต่อด้วยนะครับ
หมู่ห้าครับผม
รางวัลชมเชยครับเป็นของชุมชน
หมู่สิบเจ็ดครับ
ครับโชว์ดูแต่นอนนางงามเนาะดี
รางวัล รางวัลชมเชยครับจีเตือน
ต่อด้วยนะครับรางวัลชมเชยอีกหนึ่งรางวัลครับ
ได้แก่ชุมชนหมู่แปดครับ
หมู่แปดครับ
ชุมชนท่านดุสิตสุทธิประภาครับ รางวัลชมเชยขบวนเซิงสวยงามนะครับ สามพัน บาทครับ ต่อไปครับเป็นรางวัลรองชนะเลิศอันดับสองหรือลำดับที่สามนะครับตามความเข้าใจ
รองชนะเลิศอันดับที่สองครับ
ขอ รางวัลที่สามครับขอประกาศอย่างนี้เพื่อเข้าใจง่ายนะครับ
รางวัลที่สามครับ
เป็นของชุมชน ชุมชนนี้จะได้รับรางวัล หนึ่งหมื่น บาทนะครับ ขอ
ชุมชนหมู
หมู่ หมู
เก้าครับ
หมูข้าวครับขอ
หมู่เก้าโคก
หมู่เก้าครับผม
เชิญ
สูงครับเรียนเชิญครับ
หมู่เก้าครับ
หมู่เก้าโคกสูงครับ
ขอเชิญครับรางวัลหนึ่งหมื่นบาทขอเชิญท่านรอง
หมู่เก้าโคกสูง เก้าครับได้อันดับที่สาม
ชนหมู หมู
หมู่สิบ สี่ครับ
หมู่สิบสี่ครับชนะเลิศครับผม
มารับรางวัลนะครับรางวัลชนะเลิศ
ชุมชนหมู่สิบสี่ครับชนะเลิศลำดับที่หนึ่งครับ
อันดับหนึ่งครับ เป็นชุมชนหมู่สิบสี่ และขอประกาศเลยนะครับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งคือชุมชนหมู่สี่ขอเชิญชุมชนหมู่สี่ก่อนครับมารับรางวัลนะครับ
แล้วก็ลำดับที่สองหมายถึงว่ารองชนะเลิศลำดับที่หนึ่งนะครับ
โดยท่านสทโก้ครับเป็นตัวแทนรับรางวัลรองชนะเลิศ
เป็นชุมชนหมู่สี่ครับ
หมู่สี่ครับ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทขอเชิญท่านรองปริญญาปาละวงศ์ครับเป็นผู้มอบนะครับให้กับชุมชนหมู่สี่
หมู่สิบสี่ได้ที่หนึ่งหมู่สี่ได้ที่สอง อ่าหมู่เก้าได้ที่สามครับผม สรุป
หมู่สี่มารับสองด้านเลยนะครับกรรมการที่เข้ม
ง่ายๆครับ
ชนะเลิศครับประกาศอีกครั้งหนึ่งเป็นของชุมชนหมู่สิบสี่ครับรับเงินรางวัล หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทครับขออนุญาตเชิญท่านนายกเป็นผู้มอบถ้วยรางวัลพร้อมด้วยรางวัลนะครับ
อ่ามอบถ้วยรางวัลครับผม
ครับท่านผู้ช่วยชุมชนหมู่สิบสี่ให้เกียรติรับมอบ
ชนะเลิศลำดับที่หนึ่งคือชุมชนหมู่สิบสี่ครับ หมู่สี่ครับ
ชมเชย นางสาว สุวิชาดากองเทียมครับ
รางวัลชมเชยครับตอนนี้
ชุมชนบ้านสองคอนนะครับชุมชนหมู่ห้าบ้านสองคอน รางวัลชมเชยรางวัลที่สาม ได้แก่ผู้เข้าประกวดหมายเลขหก นางสาวพัชริดาแสงสีครับ ชุมชนหมู่เก้าโคกสูงส่งเข้าประกวดครับ
ครับ
รางวัลชมเชย ลำดับที่ ที่สี่นะครับ ได้แก่นางสาว รัติธร ลองเลื่อนครับ ชุมชนหมู่สิบเจ็ดส่งเข้าประกวดครับ
รับผู้เดียวรับผู้เดียวรับผู้เดียว เตือนนะ
สวยนะคะ ค่ะ ค่ะขอขอบพระคุณนะคะท่านรองปริญญาปรวงศ์นะคะเป็นอย่างสูงค่ะจากค่ะผู้ที่ได้รับรางวัลชมเชยนะคะขยับชนะเลิศอันดับสองธิดาบั้งไฟโก้อำเภอกุดชุมค่ะ ค่ะโอกาสนี้นะคะขอเรียนเชิญนะคะท่านดุสิตสุทธิประภาค่ะให้เกียรติมอบรางวัลให้กับผู้ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับสองค่ะ
รองชนะเลิศลำดับที่สองครับหรือว่าที่สามครับ
ผู้ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับสองค่ะได้แก่ หมายเลข หมายเลขสองค่ะนางสาวจารุภาศรีมันตะค่ะจากชุมชนบ้านเราใหญ่ค่ะได้รับเงินรางวัล สองพัน บาทค่ะ
หมายเลขหนึ่งไหม หมายเลขหนึ่ง
ก็เหลืออยู่สองท่านนะครับ ปีนี้
หมายเลขหนึ่งนะครับเมื่อกี้ไม่ใช่หมายเลขสองนะครับ
หมายเลขหนึ่งค่ะ
หมายเลขหนึ่งครับ
หมายเลขหนึ่งนางสาวจารุภาศรีมันตะค่ะขออภัยนะคะได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับสองค่ะ ค่ะตอนนี้จะเหลือสองท่านนะคะผู้เข้าประกวดหมายเลข
เลขห้าครับ
ห้าและหมายเลข เจ็ดนะคะ หนึ่งในสองท่านจะได้รับรางวัลธิดาบั้งไฟโก้จะให้ประกาศรางวัลชนะเลิศหรือรองชนะเลิศอันดับหนึ่งคะ
ชนะเลิศครับ
ชนะเลิศเลยนะคะ
ให้รางวัลชนะเลิศเลยนะครับ ผู
ค่ะโอ้กาสนี้ค่ะ
ประกวด
ค่ะ ผู้ที่ได้รับรางวัล ชนะเลิศธิดาบั้งไฟโก้ได้แก่ หมายเลข หมายเลข หมายเลขเจ็ดค่ะนางสาวกนกเนตรดีภัยจากชุมชนหมู่แปดกุดชุมพัฒนานะคะและแน่นอนนะคะผู้เข้าประกวดหมายเลขห้าค่ะนางสาวกิติยานีวงอินตานะคะได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งนะคะโอกาสนี้ค่ะขอมอบรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งก่อนนะคะขอเรียนเชิญท่านรองศรีรัตน์สมบัติล่าให้เกียรติมอบรางวัลนะคะกับผู้ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ครับ รองชนะเลิศอันดับหนึ่งนะครับที่ กำลังรับรางวัลอยู่ในขณะนี้คือนางสาว กิตติยานีวงอินตาครับรับเงินรางวัล สามพัน บาทนะครับโดยท่านรองศรีรัตน์สมบัติล่าเป็นผู้มอบครับ ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับ รางวัลชนะเลิศนะครับ ธิดาบั้งไฟโก้ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โอกาสนี้ขออนุญาตเรียนเชิญ ท่านนายกและคุณนายครับได้ให้เกียรติ มอบถ้วยรางวัลและมอบสายสะพาย ให้กับ ผู้ชนะเลิศการประกวดธิดาบั้งไฟโก้ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับขออนุญาต คุณนายนะครับ ได้มอบสายสะพาย ขออนุญาตเชิญธิดาปีที่แล้วนะครับได้ยืนเคียงข้างให้กำลังใจน้องๆปีหกหกนะครับ มอบสายสะพาย เป็นรุ่นพี่ ท่านนายกมอบถ้วยรางวัลชนะเลิศนะครับให้แก่นางสาวกนกเนตรดีภัยครับ ชุมชนหมู่แปดส่งเข้าประกวดครับ
ครับขอบคุณนะครับทุกท่านทุกคณะทุกหมู่